Good morning ครับ everyone วันนี้นะครับตอน 10 โมงก็คืออีกสักแป๊บเนี่ยเราต้องไปถ่ายงานให้กับเอิร์ธผมคงต้องไปอาบน้ำแล้ว
Morning ครับ การที่แบบเมื่อคืนฝนตกไงเช้ามามันก็อากาศดี หายากครับในวันที่แบบอากาศร้อนเงี้ยช่วงหน้าร้อนนะแล้วแบบฝนมันจะตกเมื่อคืนนอนหลับสบายมากครับแต่วันนี้อยากตื่นสายนะแต่ว่าสายไม่ได้วันนี้มีถ่ายงานที่ห้องเอิร์ธครับประมาณ 10 โมงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับเดี๋ยวไปกินกาแฟด้วย
หลังจากที่เราปั้มกับ ใบมีดโกนเพื่อจะโกนเขาของเรานะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จ และพร้อมที่จะ ของพลุงพลังเต็มไปหมดเลยอุบไปก่อนนะครับว่าเป็น อะไรบ้าง เอาละ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องเอิร์ธจริงๆครับ Let's go.
แล้วมันอยู่ชั้นไหนวะ ไปชั้นเสร็จแล้วกัน ลืมว่ามันอยู่ชั้นไหนแย่ละ สวัสดีครับ
ไม่ใช่ครับ
เสียงโทรศัพท์ที่ดังมาถึงข้างนอกเลยนะ
เหรอ
เออดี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 
พวกคุณเป็น people walker เหรอ
นี่เป็น vlogger ครับ
อ๋ออันนี้คือแพงกว่าอันที่มึงซื้อ
อันที่กูจะซื้ออะแพงกว่า
อ๋อ
อันนี้กูได้มันถูกกว่า อันนั้นศูนย์มัน120อันนี้มันอาจจะ89 บาท
ขาดทุนสัสสัส
นี่พูดถึงอะไรเนี่ย
เครื่องบดกาแฟผมอะ
ไหนของใครครับพรีเซนเตอร์มาโชว์ของตัวเองดิซื้อมาเนี่ย
เป็นคนดีไม่เจริญหรอก
ของคุณสู้ของเดินได้ปะ
สู้ได้อยู่แล้ว
ผมว่าสู้ได้นะ
เอางี้ดีกว่า
เฮ้ย
ของเอิร์ธอะเอิร์ธแกะกล่องมาวันที่ 5วันที่6แม่งพังแล้ว
อ่ะ เออ ไอ้วันที่เราไอ้เที่ยวออกมาเล่นกันนะ
ไอ้เอาได้แค่ครั้งนั้นครั้งนึงใช้ได้ครั้งพอไปถึงบ้านผมปุ๊บ แม่งหมุนไม่ได้แล้ว
พังแล้ว
พังแล้วแต่ว่าซ่อมแล้ว
ช่างเฟรมซ่อมให้ครับ
ไปเอาอีพ็อกซี่เหล็กมาทำการแบบเชื่อมเข้าด้วยกัน
อ๋อ แล้วของพี่เฟรมนี่คืออะไรเนี่ยไอ้ที่หลังซอเหรอ
ใช่
โอ้โหอารมณ์เสียเลย
เป็นกบเหลาอะเอาดินสอจิ้ม
เจม
อ๋อ
ไปแล้ว
อ๋อนี่คือแบบเปิดมาปุ๊บเอากาแฟออกมาจากนี้
โคตรจะแบบ
คือแบบว่ากินไม้ด้วยเลย
โคตรจะแฟชั่น
แล้ววันนี้คลิปพี่เอิร์ธนี่คือจะทำเกี่ยวกับกาแฟแต่ด้วยความแบบกินกาแฟเหมือนกันไงคุณดูของที่คนถ่ายอ่ะของคนถ่ายแม่งจะพังส่วนของคนที่ไม่ถ่ายดูซื้อมา
ไฟฟ้า
พี่เอิร์ธครับพูดถึงงานเลยครับว่าแบบ
มีแบบ บางกรอบหนานุ่ม
อาจารย์ที่เขาให้ทำอ่ะมันเป็นงานไง
งู
เฮ้ย
ใจเป็นสองครับ
เปล่าด่าพี่
อ๋อคืองานเนี่ยคือเขายังไงครับ
ด่า
ดีครับดีผมว่าดี
ไม่ใช่ผมว่าทางงานเนี่ยเขาให้ทำอะไรแบบ keyword อะไรเงี้ย
อ๋อ เขาก็จะมีให้เรา5 keyword
ครับ
เขาไม่ได้มีให้เราก็เราคิดเอง
ครับ เขาให้เราคิดเอง5 keyword ครับ
เออ
จริงปะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา keyword นั้นอะมาทำเป็นแต่ละ part ครับแล้วมารวมกัน
อ่ะ แล้ว keyword เนี่ยคือให้เขาสื่ออะไรคือแบบตามใจ
ตามใจเลยครับ
โอเคไม่ได้อะไรเลยกูเท้านี่ keyword ที่เขาแบบว่าเขามีเกณฑ์ให้เราแบบ ยังไง
สื่อสาร
โฟกัสป่ะพี่
ในความเป็นตัวเรา auto แล้วมั้ง นะครับ
เป็นตัวเราซึ่งแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะ
เรา เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้เป็นตัวเรานะเขาบอกว่าแค่เราอยากเล่าอะไรอะไรแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ เราอยากเล่าอะไร ให้มันสื่อความหมายเฉย
แต่ถ้าเป็นตัวเรามันจะสื่อออกมาได้ดีเนาะเพราะว่าแบบเราถนัดอะไรอย่างเงี้ย
เขาแค่อยากให้เราแบบว่า
อย่างของผมช่วงนี้ผมแค่รู้สึกว่าอยากออกกำลังกายก็เลยทำ
โอ้แต่ในมือมึงนี่
เนื้อหาเกี่ยวกับออกกำลังกาย
โรตีกี่แคลเนี่ย โอ้โห ว่าวิถีชีวิตของแบบฮิปสเตอร์เนี่ยเขาต้องชงกาแฟแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบไหนครับฮิปสเตอร์เนี่ย
เราก็ตื่นมาแล้วก็ต้องสูดดมกลิ่นที่อโรมา กลิ่นถั่วเหลืองที่ถูกหมักด้วยถัง ไม้โอ๊กถึง3 ปี
โอ้โห
มันช่าง หอมหวานจริงๆ
เออนี่แหละครับทุกอย่างเลย
กลิ่นถั่วเหลืองญี่ปุ่นที่หมักถั่วเหลืองด้วยถังไวน์มาถึง15 ปีเป็นกลิ่นที่หอมหวานจริง
ทางเดียวกันกับซีอิ๊วเมื่อกี้ไหมครับ
ๆน่าจะใช่
โอเค ฮิปสเตอร์กาแฟเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
สุขอนามัยในการทำงานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
แต่ไม่ใช่กับ
แต่ความปลอดภัยของคุณก็สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในเมื่อเราเลือกความสะอาดไม่ได้แต่เราเลือกความปลอดภัยได้ครับอันนั้นผ้าอะไรครับเนี่ย
ผ้าเช็ดตีนนะ
โอ้โหโอ้โหแล้วคนกินนี่ เออ ทำไมไม่ถ่ายทีอ่ะ
อะไรพี่
ทำไมไม่ถ่ายที
แม่งล้างยังไง
เกิดอุบิเหตุ
คืออะไรอ่ะ
ที่กอง หม้อหายครับ
โอ้โหไอ้สัตว์อันเบลเลอร์เลย
อันใหญ่ด้วย
ร้านเบลเลอร์
คือหาย
ไอ้เหี้ยแล้วห้องแม่งก็มีอยู่แค่เนี้ยแม่งก็เดินไปห้องน้ำกับที่โต๊ะเนี่ยแม่งจะเป็นลูกไปไหนวะ กูไป recheck แล้วห้องน้ำไม่มี
ไม่มีว่ะ
อ๋อโต๊ะ
อ้าว อะไรไหน
กูแค่รู้สึกว่าเอ๊ะไฮโมก้ามันสูงขึ้นวะ
ดี ดี
เวียนเอ้ย
อ๋อหยิบกล้องมาหาเจอเลย
เออ ทำเป็นไหมเนี่ยทำเป็นไหม
ว่าเรามึงว่าเดี๋ยวมึงลงทุนไปผ่อนหม้อของอิตาลีดีกว่า
กูว่านะ
1,000อะ
คุ้มเลยอ่ะ
คุ้มนะ1,000จ่ายสัก6 เดือนก็เดือนละไม่กี่บาทเดือนละ100-200ป่ะ
คือมันดีกว่าไงหม้ออิตาลีอ่ะ
แข็งแรงเอาที่เป็นด้านไม้อ่ะ
มันคุณภาพอะพี่คือ ซีลกรองอากาศมันมีคุณภาพหมดอะแล้วแบบว่าไอ้ที่บอกว่าอะไรนะคลีมา
เออ
แม่งมีสวยมากเลยออกมาแรงดันคือดีมากวาล์วเวิลวัสดุทำดีหมด
ดีมาก
คำถามคือพี่เปอร์เสียบไม้นั่นใช่ไหม
อืมแน่นแล้ว drip เนี่ยคือแบบคุณบอกขั้นตอนกันนะว่าเนี่ยที่คุณเรียนรู้มาเนี่ยมันเงี้ยมันทำเพื่ออะไรเนี่ย
คือมันแน่นความมันเป็นหม้อแรงดันใช่ไหม
ครับผม
แล้วไอเอิร์ธเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินความเข้มมากๆเข้มมากๆมันก็เลยปรับเบอร์บดให้ละเอียดซึ่งมันละเอียดกว่ามันเล็กกว่ารูนี้รูไอ้เนี่ยถ้าจะเล็กกว่าถ้าเราไม่ใส่แผ่นกรองเนี่ยเวลามันต้มเนี่ยพวกเศษกากกาแฟมันจะเข้าไปในน้ำเราด้วย
ความ คม
เอ้าก็คือพวกนี้คือไม่ได้ชงเหรอเรากรองจากไอ้เนี่ยไปเป็นน้ำ
มันทำไปด้วย ใช่ครับเราใช้แรงดันผ่านเม็ด
กินได้ครับลองกินดู
อันนี้ผมตั้งเป็นละเอียดไว้นะละเอียดสุด
กินได้แต่อย่ากลืนนะเว้ย
อืม
แต่กาแฟไม่ย่อยนะ
อ๋อคือเรากองกากกาแฟคือเมื่อกี้มันกินไม่ได้
ใช่
คนเรานี่ก็รู้เนาะว่าแบบอะไรมันกินได้อะไรกินไม่ได้แม่ง
เอาทดลอง
มันผ่านมาหลายปีแล้วพี่
มันมีการวิจัยพี่
พี่คนมันตายไปไหนก็ไม่รู้
มันต้องมีคนกินกาแฟกินกากกาแฟไปตายสักกี่คนวะ
เฮ้ยจริงกาแฟมันเป็นเบอร์รี่นะ กาแฟเป็นพืชเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง
ครับ
ทำไมเรากินกาแฟกับน้ำส้มได้ใช่ไหมเพราะว่ามันก็เป็นผลไม้เหมือนกัน
แล้วเราจะกินกาแฟกับน้ำส้มทำไมวะ
ให้มันกินง่ายไงพี่เหมือนพี่กินกาแฟนม
อะไรกินง่ายขึ้นไหนพี่
ใช่เหรอไม่ใช่แบบกินกาแฟกับนมมันจะง่ายขึ้นแล้วเรากินกับน้ำส้มมันไม่ไอ้นี่กันเลยเหรอ
เหมือนกันพี่เหมือนกัน
เหมือนกัน
คนเรามันหาทำไงพี่
แต่งให้มันง่ายง่ายขึ้นไงแล้วแต่คนเนี่ย
คนเรามันหาไอ้สัตว์ต้องเป็นช้อนนะจริงๆเหรอ
โอเคครับ เอาน้ำส้มมาไหม
ซื้อดิข้างล่างนี้
มีโค้กกินโค้กก่อน